สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเอ่อเจาะลึกเรื่องราวของยาคุตสค์กันกันนะคะ เป็นเมืองในไซบีเรียตะวันออกของรัสเซียค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีคนอยู่จริง ๆ แล้วก็หนาวที่สุดในโลกเลย
ครับ ได้ยินชื่อเสียงเรื่องความหนาวมานาน
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าชีวิตที่อุณหภูมิเฉลี่ยหน้าหนาวติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ยเขาอยู่กันยังไง เรามีข้อมูลจาก National Geographic Thailand แล้วก็ประสบการณ์ตรงจากช่างภาพคุณสตีฟอายุนเคอร์ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจการปรับตัวของคนที่นั่น ทั้งชีวิตประจำวัน สังคม สถาปัตยกรรม แล้วก็เอ่อเศรษฐกิจด้วยค่ะ คือไอ้ความหนาวลบ สี่สิบ องศาเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แค่แป๊บๆนะ
ครับ เห็นว่าเป็นค่าเฉลี่ย
ใช่ค่ะ เฉลี่ย สาม เดือนเต็ม ๆ เลย แต่ที่น่าทึ่งคือเมืองนี้มีคนอยู่ตั้งเกือบ สองแสนแปดหมื่น คนน่ะ
โห เยอะนะครับสำหรับเมืองที่หนาวขนาดนั้น
เยอะมากค่ะ มันต่างจากหมู่บ้านเล็กๆ อย่างโอมยาคอน หรือทวีปแอนตาร์กติกาที่แทบไม่มีคนอยู่เลย ยาคุสนี่คือเมืองเต็มรูปแบบเลย มีสาธารณูปโภคครบ
ครับครับ
คำถามคือแล้วเขาใช้ชีวิตกันยังไงคะ ในที่ที่มันสุดขั้วขนาดนั้น
เรื่องการปรับตัวทางสถาปัตยกรรมนี่เห็นชัดเลยครับ อาคารส่วนใหญ่เขาจะสร้างแบบยกพื้นสูง
ยกพื้นสูง
ครับ เพื่อรับมือกับพื้นดินที่เป็นน้ำแข็งถาวรหรือ permafrost ที่เราเรียกกัน คือมันเป็นชั้นดินชั้นหินที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาซีคอตลอดเวลาเกิน สอง ปีขึ้นไปนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
การยกพื้นเนี่ยก็ช่วยป้องกันอาคารเสียหายเวลาน้ำแข็งมันละลายหรือแข็งตัวใหม่ แต่แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือ ใต้ดินที่แข็งๆนั่นแหละครับ มันเต็มไปด้วยทัพทรัพยากรที่มีค่า
ทรัพยากรอะไรบ้างคะ
โอ้โห เยอะเลยครับ ยาคุสนี่นี่เป็นแหล่งผลิตเพชรใหญ่ถึงหนึ่งในห้าของโลกเลยนะ
โห เพชรเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็ยังมีก๊าซธรรมชาติ น้ำมัน ทองคำ แร่ธาตุอื่นๆ อีกเพียบเลย ทรัพยากรพวกนี้แหละครับ ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเมือง แล้วก็เอ่อเป็นตัวช่วยจ่ายค่าพลังงานมหาศาล เพื่อให้ความอบอุ่น สร้างพวกโครงสร้างพื้นฐานพิเศษต่างๆ ที่จำเป็นนะครับ
มีเรื่องเล่าจากมุมมองคนนอกด้วยนะคะ อย่างช่างภาพชาวสวิสคุณสตีฟไอลุงเกอร์เนี่ย ปกติเขาชินกับอากาศแค่ลบสี่องศา
ครับ
ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ
พอมาถึงยากุสตึกปุ๊บ ลงจากเครื่องคนที่มารับก็ต้องเช็คเลยว่าชุดกันหนาวที่ใส่มาเนี่ยพอหรือเปล่า ไหวไหม
ต้องเช็คกันเลย
เขาบอกว่าใครจะคิดว่าแค่เดินจากตึกไปเรียกรถ มันจะกลายเป็นภารกิจเสี่ยงชีวิตได้ คือมันขนาดนั้นเลย
ครับครับ
การใช้ชีวิตที่นั่นทุกอย่างต้องวางแผนหมดเลยค่ะ ชาวเมืองเขาจะไม่เดินเตร็ดเตร่ข้างนอกนานๆ เพราะทุกอย่างมันถูกควบคุมด้วยความหนาวจริงๆ
ความหนาวกำหนดทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วมีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนภาพมากๆ คือ ตอนเขาถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มโรลลี่เฟล็กซ์อะค่ะ
ครับ กลองคลาสสิกเลย
เขาถ่ายได้แค่ครั้งละไม่เกิน สิบห้า นาที
โห สิบห้า นาทีเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นกลไกกล้องจะแข็ง ฟิล์มจะเปราะแตก แล้วนิ้วมือก็จะชาจนแบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม การที่อุปกรณ์ที่ออกแบบมาดีๆ ยังทำงานได้ในเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับ มัน มันชี้ให้เห็นฟิสิกส์สุดขั้วที่เกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
โลหะมันหดตัว สารหล่อลื่นแข็งตัว แบตเตอรี่ก็เอ่อหยุดทำงานเร็วมาก มันสะท้อนความท้าทายในชีวิตประจำวันที่คนต้องเจอจริง
แล้วเรื่องที่คนเขาแวะเยี่ยมบ้านกันแป๊บๆล่ะคะ
ๆ อ๋อครับ ที่คุณอายุงเกอร์สังเกตเห็นว่า แวะไปดื่มชาร้อน กินขนมปังกับแยมแป๊บนิ่ง แล้วก็รีบกลับออกมา
ใช่ค่ะ แป๊บเดียวจริง
อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีทางสังคมที่พัฒนาขึ้นมานะครับ เพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันจำกัดการปฏิสัมพันธ์นอกอาคารมากๆ มันแสดงถึงวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นที่หล่อหลอมจากการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ ภาพที่คุณอายุงเกอร์ถ่ายมาก็ยืนยันเรื่องนี้ อย่างในตลาดนะคะ ปลาที่จับมามันแข็งทันทีเลย
ครับ อากาศมันเย็นจัด
พ่อค้าแม่ค้าก็แค่เอามาวางเรียงเรียงตั้งตั้งไว้เหมือนจัดดอกไม้เลยค่ะ
เห็นภาพเลยครับ
หรือหมอกน้ำแข็งที่มันหนาทึบจนแบบมองเห็นได้แค่สิบเมตรข้างหน้า
ครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ผู้คนก็ต้องห่อตัวเองด้วยขนสัตว์หนาๆจนดูคล้ายๆกันไปหมด หลงทางกันง่าย ๆ เลย
อืม อืม
แล้วก็มีอันตรายจากภาวะหิมะกัดหรือ frostbite ถ้าอยู่นอกอาคารนานเกินไป เนื้อเยื่อมันจะถูกทำลายเพราะความเย็นจัด
ครับ น่ากลัวครับ คุณไอเดลเคอร์เขาสรุปด้วยน่าคิดนะครับว่า คนไซบีเรียเขาก็รู้สึกหนาวเหมือนเรานี่แหละ แต่พวกเขามีวิธีเตรียมตัวและรับมือกับมันได้ดีกว่า
การเตรียมพร้อมการรับมือที่ดีกว่าอันนี้สำคัญมากครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า การที่ต้องต่อสู้กับสภาพอากาศโหดร้ายตลอดเวลาแบบนี้ มันส่งผลต่อสภาพจิตใจ หรือว่ารูปแบบความสัมพันธ์ในชุมชนยังไงบ้าง
อืม ก็น่าคิดนะครับ การแวะเวียนหากันสั้นๆ บ่อยๆ อย่างที่ว่าเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่การปรับตัวทางพฤติกรรมนะ แต่อาจจะเป็นกลไกสำคัญเลย ในการสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง ช่วยเหลือกันในสภาพแวดล้อมที่มันอาจจะทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย ๆ นะครับ
โดยสรุปแล้วนะคะ ยาคุสนี่ก็ไม่ใช่แค่เมืองที่หนาวเป็นสถิติเฉยๆ
ครับผม
แต่เป็นพื้นที่ที่มีชีวิตชีวาทางเศรษฐกิจอย่างน่าทึ่ง แล้วก็เป็นกรณีศึกษาเรื่องการปรับตัวของมนุษย์ดีที่ดีมากๆเลยค่ะ ชีวิตที่นั่นคือถูกกำหนดด้วยความหนาวจริง ๆ ต้องวางแผนต้องยืดหยุ่นมาก
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือ ความหนาวสุดขั้วเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่สถาปัตยกรรม กิจวัตรประจำวัน การเข้าสังคม หรือแม้แต่วิธีทำงานเฉพาะทางอย่างการถ่ายภาพเมื่อกี้
ๆ ค่ะ
แต่ถึงจะมีความท้าทายขนาดนั้น ชุมชนใหญ่ขนาดนี้ก็ยังเติบโตได้ ส่วนสำคัญก็มาจากทรัพยากรใต้ดินที่มั่งคั่ง บวกกับความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมของผู้คนนั่นเองครับ แต่มีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจที่เรายังไม่ได้ลงลึกกันเท่าไหร่ครับ
มุมไหนคะ
คือข้อมูลส่วนใหญ่มันจะเน้นไปที่ฤดูหนาวที่หนาวจัดๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตในยาคุสช่วงฤดูร้อนล่ะครับ ตอนที่อุณหภูมิมันอาจจะพุ่งสูงขึ้นเยอะเลย แล้วไอ้ชั้นดินเยือกแข็ง permafrost มันก็ละลายทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเร็วมาก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ หน้าร้อนคงต่างไปเลย
ครับ การเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อผู้คน ต่อโครงสร้างพื้นฐานของเมือง ที่ตั้งอยู่บนฐานที่ไม่ค่อยมั่นคงแบบนี้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าไปสำรวจต่อมากๆเลยครับ